คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อา
ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
นะยิ่งลักษณ์นี่บอกว่า ตอนนี้เกษตรกรเนี่ยเดือดร้อนมากชาวนาเดือดร้อนมากแล้วก็นำเสนอภาพตอนที่ตัวเองไปนั่งอยู่กับชาวนา
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นภาพการจัดอีเวนต์
ค่ะ
นะนี่ภาพสวยๆตอนนั้น
ภาพมุมสวยๆ
แล้วในไทยโพสต์เนี่ยผมจำได้นะไทยโพสต์19 กรกฎาคมปี57นะ ยิ่งลักษณ์เนี่ยเคยบอกว่าไม่หนีนะ ในไทยโพสต์หน้าหนึ่งวันนั้นเนี่ยบอกเลยไม่หนีเหมือนพี่ ปูโว comeback สู้คดีแน่นะแต่สุดท้ายแล้วเป็นไงฮะ วันนี้ก็ต้องมีการโพสต์มาจากต่างประเทศโน่นหนีโทษจำคุกอยู่นะฮะ
ก็ไปเหมือนกันค่ะ
ในขณะเดียวกันเรื่องจำนำข้าวเนี่ย ในโลกออนไลน์นี่เขาตอบโต้ว่ายังไงการออกมาสร้างภาพแบบนี้ตอนนี้ลองไปดูคลิปนี้ฮะ
ผมจะนำวิธีรับจำนำมาใช้ เกวียนละ 15,000 ข้าวเปลือกนะครับเกวียนละ 15,000 ข้าวหอมมะลิเกวียนละ 20,000 นี่คือราคารับจำนำของพรรคเพื่อไทย
นำระบบรับจำนำข้าวกลับมาดีไหมคะ
ไม่จ่ายเงินนะคนไปจับอ่ะเอาเงินเอาข้าวไปตั้ง 4-5 เดือนไม่จ่ายเขาหมายความว่าไง
แล้วของผมไปอยู่ที่ไหน ผมอยากจะทราบมาว่า6 เดือนเต็มแล้วของผม
ที่หายไป2-3 วันเนี่ยแล้วบอกว่าไปซุ่มทำข้อมูลเนี่ยทำข้อมูลอะไรเหรอคะเขามาชี้แจงแล้วหนูไม่เห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลยแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่าน
เห็นค่ะเห็นค่ะเป็น MOU ค่ะใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบค่ะ
เป็น sale contract ครับผมครับ เป็นสัญญาซื้อขายครับไม่ใช่ MOU เป็นสัญญาซื้อขาย
นี่ฮะมีคนพยายามจะแก้ตัวว่าโอ้นี่มันเรื่องเก่านะ มันไม่มีทางเก่าตราบใดที่คนที่ถูกศาลตัดสินว่าจำคุกยังหนีคดีอยู่หมายจับก็ยังมีอยู่แล้วยังมาบิดเบือนเกี่ยวกับเรื่องข้าวอยู่มันไม่มีทางเก่าและยังไม่นับ
ค่ะ
G2G ล็อต2แรมโบ้10 ทิศเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีก็ออกมาตอบโต้ครับ ออกมาตอบโต้แบบเผ็ดร้อนเลยเพราะว่าเป็นการบิดเบือนด้อยค่า
มีแต่ชาวนาจะสาป
การแก้ปัญหาให้ชาวนาในขณะนี้
เพราะชาวนาจดจำ
โดยมาทำทีทำท่าเป็นห่วงชาวนา
ชั่วนิรันดรไม่มีวันลืม ดังนั้น
แรมโบ้ว่ายังไงเดี๋ยวลองไปฟังฮะ
ก็อยากจะบอกคุณยิ่งลักษณ์ว่า ผมเองเนี่ยละอายใจแทนนะฮะ กับสิ่งที่นะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยออกมาพูดในเรื่องของการกล่าวหารัฐบาล แก้ไขปัญหาชาวนาล้มเหลว เป็นผมผมไม่กล้าพูดหรอกครับผมละอายใจแทนครับ การที่คุณยิ่งลักษณ์ออกมาดราม่าและเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจความเห็นใจจากชาวนานะครับ ผมมั่นใจว่าชาวนาเองนั้นนะครับ โดยเฉพาะครอบครัวที่เคยถูกรัฐบาลในสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับได้ก่อกรรมทำเวรสร้างหนี้สร้างสินจนสิ้นเนื้อประดาตัว และบางครอบครัวต้องผูกคอตายไปจำนวนหลายชีวิต คนเหล่านั้นเขาไม่เคยลืมเลือนสิ่งที่รัฐบาลในยุคคุณยิ่งลักษณ์ได้กระทำไว้ วันนี้สิ่งที่ออกมาพูดนะครับมันไม่ได้มาเรียกร้องความสนใจแล้วครับไม่ได้เรียกร้องความเห็นใจจากชาวนาหรอกครับ มีแต่ชาวนาจะสาปแช่งเพราะชาวนาจดจำชั่วนิรันดรไม่มีวันลืมดังนั้นก็อยากจะบอกคุณยิ่งลักษณ์ว่าพูดเรื่องอื่นนะพอทนได้ครับแต่มาพูดเรื่องของการแก้ไขปัญหาชาวนาแล้วเนี่ยผมว่าอับอายขายขี้หน้าแทนชาวนาทั้งประเทศ สิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์พูดมานั้นนะครับ ปัญหาทุกคนก็รู้ว่า พี่น้องชาวนาถูกโกงอย่างไรรัฐมนตรีนะครับว่าการรัฐมนตรีช่วยแม้กระทั่งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตลอดจนพ่อค้านะครับทุกคนติดคุกติดตารางเพราะผลงานในยุคของรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ไม่ใช่หรือดังนั้นสิ่งที่จะมาพูดจากล่าวหารัฐบาลในยุคนี้ที่ต้องตามมาใช้หนี้ใช้สินนะครับร่วม900,000 ล้านให้กับรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นั้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ช่างกล้าออกมาพูดนะครับไม่อับอายขายขี้หน้าตัวเองเลยนะครับผมนี่นะครับอับอายขายขี้หน้าแทนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นผมนะครับผมไม่กล้าออกมาพูดอย่างเด็ดขาดครับ
นี่ก่อนพูดเดี๋ยวต้องกัดฟันด้วยนะแรมโบ้เสกสกลอัตถาวงศ์
เดือดเลยค่ะ
โอ้คมลึกเจ็บนะ